สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด พร้อมเครือข่ายสถานีวิทยุกระจายเสียง สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สถานีทั่วประเทศ ขอเชิญท่านเข้าสู่รายการ ภารกิจพิชิตโกง ดำเนินรายการโดยสิรินธร ชุมวรภายี และปุปผาวันสิริสวัสดิ์
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านคะกลับมาพบกันอีกครั้งค่ะกับรายการภารกิจพิชิตโกงทางเครือข่ายวิทยุสื่อช่อสะอาดครอบคลุมพื้นที่เจ็ดสิบหกจังหวัดสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดสถานีทั่วประเทศเลยนะคะก็พบกันเป็นประจำค่ะทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกากับข่าวสารความรู้ความเคลื่อนไหวและภารกิจในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเพื่อส่งเสริมค่านิยมความซื่อสัตย์สุจริตให้เกิดมีในสังคมไทยวันนี้อยู่กับดิฉันสิรินธรชุมวรถายีและน้องสาวที่น่ารักนะคะน้องพัฒคุณพัชรันอภิเอกปฐมสวัสดีค่ะน้องพัฒ
สวัสดีค่ะคุณสิรินทร์และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะวันนี้กลับมาพบกันกับท่านผู้ฟังเช่นเคยสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะค่ะวันนี้เราสองคนก็มีภารกิจพิชิตโกงมาฝากกับท่านผู้ฟังเช่นเคยค่ะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาดิฉันฟังรายการอยู่นะคะที่คุณสิรินทร์และคุณบุปผาวันพูดถึงเรื่องของระบบอุปถัมภ์
ค่ะ อ่าจริงเหรอคะอืมค่ะ
ใช่ค่ะ แหมต้องบอกเลยว่าโดนใจดิฉันและโดนใจท่านผู้ฟังหลายๆท่านกันเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะต้องขอบคุณคุณพัชรันแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเรานำเรื่องราวของการทุจริตคอร์รัปชันพร้อมด้วยตัวอย่างนะคะของการทำแล้วก็ผลที่ได้รับเนี่ยมาฝากกับท่านผู้ฟังเพราะคิดว่ามีประโยชน์จริงๆนะคะกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันที่สำคัญเนี่ยเมื่อท่านเมื่อเรารับทราบกันแล้วนะคะก็ต้องบอกว่าอย่านิ่งดูดายเด็ดขาดเลยนะคะพบเห็นการทุจริตคอร์รัปชันและมีหลักฐานชัดเจนเนี่ยต้องสะกิดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือง่ายๆเลยโทรมาแจ้งเราสำนักงาน
ค่ะ
ป.ป.ช. ที่หมายเลขหนึ่งสองศูนย์ห้านั่นเองค่ะ
ค่ะ
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเราก็ได้พูดกันถึงเรื่องวงจรของการคอร์รัปชันกันแล้วว่ากรณีใดบ้างที่จะทำให้เกิดการคอร์รัปชันขึ้นได้นะคะโดยในเรื่องของระบบอุปถัมภ์เนี่ยก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งนะคะที่สำคัญมากๆเลยทีเดียว
ค่ะ
ที่จะทำให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันได้ง่ายขึ้นนะคะวันนี้รายการภารกิจพิชิตโกงของเราก็ยังมีเรื่องราวของการทุจริตคอร์รัปชันที่ต้องบอกว่าสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเป็นต้นเหตุของการกระทำการทุจริตคอร์รัปชันระหว่างหน่วยงานภาคเอกชนกับรัฐบาลนะคะในรูปแบบโครงการกิจกรรมซึ่งต้องบอกว่า มีในชีวิตประจำวันของเราทุกๆคนนะคะ
ค่ะ
บางทีอาจจะอยู่ใกล้เรามากเลยโดยที่เราไม่รู้ตัวก็เป็นได้นั่นก็คือเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนหรือว่า conflict of interest นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะท่านผู้ฟังคุณเซนทรคะเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนนั้นร้ายแรงจริงๆนะคะ
ค่ะ
วันนี้เรื่องราวเรื่องนี้จึงเป็นภารกิจพิชิตโกงที่เราจะต้องมาเจาะลึกและนำเสนอให้กับท่านผู้ฟังได้รับทราบนั่นเองค่ะ เรามาทราบกันถึงข้อมูลเบื้องต้นของเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนกันก่อนดีกว่านะคะ
ค่ะดีเลยค่ะ
ค่ะผลประโยชน์ทับซ้อนหรือความขัดแย้งกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม Conflict of Interest หรือ ซี โอ ไอ เป็นประเด็นปัญหาทางการบริหารภาครัฐในปัจจุบันที่เป็นบ่อกเกิดของปัญหาการทุจริตประพฤติมิชอบในระดับที่รุนแรงขึ้นและยังสะท้อนปัญหาการขาดหลักธรรมาภิบาลและเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศโดยประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือนโดยกำหนดมาตรฐานทางจริยธรรมของข้าราชการในการป้องกันปัญหาผลประโยชน์ทับซ้อนในการปฏิบัติราชการหลายประการด้วยกันค่ะโดยสำนักงานกพ.ซึ่งเป็นหน่วยงานในการดูแลการปฏิบัติงานของข้าราชการพลเรือนก็ได้ให้ความหมายไว้ว่าสถานการณ์หรือการกระทำของบุคคลไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองข้าราชการพนักงานบริษัทผู้บริหารมีผลประโยชน์ส่วนตนเข้ามาเกี่ยวข้องจนส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจหรือการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนั้นการกระทำดังกล่าวอาจเกิดขึ้นโดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวทั้งเจตนาหรือไม่หรือบางเรื่องก็อาจจะเป็นการปฏิบัติสืบต่อกันมาจนไม่เห็นว่าจะเป็นสิ่งผิดแต่อย่างใดค่ะพฤติกรรมเหล่านี้เป็นการกระทำความผิดทางจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งต้องคำนึงถึงผลประโยชน์สาธารณะประโยชน์ของส่วนรวมแต่กลับตัดสินใจปฏิบัติหน้าที่โดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของตนเองหรือว่าพวกพ้องค่ะ
ค่ะ ค่ะโดยมูลเหตุปัญหานะคะ
ค่ะ
ของผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยก็เกิดขึ้นมาเนื่องจากการพัฒนาทางการเมืองไทยนะคะที่เปลี่ยนไปจากเดิมที่นักการเมืองแล้วก็นักธุรกิจเนี่ยเป็นบุคคลคนละกลุ่มกันกล่าวคือในอดีตนะคะนักธุรกิจเนี่ยต้องพึ่งพิงนักการเมืองเพื่อให้นักการเมืองช่วยเหลือนะคะ
ค่ะ
สนับสนุนธุรกิจของตนซึ่งในบางครั้งเนี่ยสิ่งที่นักธุรกิจต้องการนั้นน่ะนะคะก็มิได้รับการตอบสนองจากนักการเมืองทุกครั้งเสมอไป นักธุรกิจก็ต้องจ่ายเงินจำนวนมากแก่นักการเมืองในปัจจุบันนะคะนักธุรกิจเนี่ยเขาก็จึงใช้วิธีการเข้ามาเล่นการเมืองเองค่ะเพื่อให้ตนเองเนี่ยสามารถเข้ามาเป็นผู้กำหนดนโยบายรวมถึงการออกกฎเกณฑ์ต่างๆในสังคมได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือทำให้ข้าราชการต่างๆเนี่ยต้องปฏิบัติตามคำสั่งไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งผลประโยชน์ทับซ้อนภาษาไทยเนี่ยใช้อยู่สามอย่างด้วยกันนะคะก็คือหนึ่งความขัดแย้งกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมนะคะ สอง ผลประโยชน์ทับซ้อน แล้วก็สุดท้ายก็คือผลประโยชน์ขัดกันนั่นเองค่ะ
ค่ะ ทีนี้ถ้าจะมองให้ลึกลงไปอีกว่าผลประโยชน์ทับซ้อนหรือว่าการคอร์รัปชันเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันอย่างไร ดิฉันก็จะสรุปให้คร่าวๆกันเลยแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ผลประโยชน์ทับซ้อนหรือ conflict of interest เป็นรูปแบบหนึ่งของการคอร์รัปชันแต่ระดับหรือขนาดและขอบเขตต่างกันค่ะ โดยจะนำไปสู่การคอร์รัปชันที่รุนแรงขึ้นและแน่นอนเกี่ยวกับการใช้อำนาจที่เป็นทางการ เชื่อมโยงกับกฎหมาย ระเบียบการปฏิบัติ และส่วนที่ไม่เป็นทางการ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ขยายไปถึงครอบครัว ต้องพิจารณาความสัมพันธ์เช่น คู่สมรส และคนในเครือญาติค่ะ โดยรูปแบบของ Conflict of Interest การรับผลประโยชน์ ก็ได้แก่ หนึ่ง การรับของขวัญหรือของกำนัลที่มีค่าอื่นๆ ซึ่งส่งผลต่อการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ สอง การที่บริษัทสนับสนุนการเดินทางไปประชุม ดูงานในต่างประเทศของผู้บริหาร และอาจรวมถึงครอบครัวค่ะ สาม การที่หน่วย การที่หน่วยงานราชการรับเงินบริจาค สร้างสำนักงานจากบริษัทธุรกิจที่ติดต่อกับหน่วยงาน ข้อที่สี่ หน้าที่ของรัฐรับของแถมหรือผลประโยชน์ในการปฏิบัติงานที่เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างค่ะ และสุดท้ายข้อที่ห้าค่ะ การที่บุคคลปฏิบัติหน้าที่เอาผลประโยชน์ส่วนตัวไปพัวพันในการตัดสินใจเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อตนเอง และเป็นการเสียผลประโยชน์ของของทางการค่ะ
ค่ะ ทีนี้เราก็มาถึงตัวอย่างหรือว่าการกระทำนะคะ ที่อยู่ในขอบข่ายของเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนค่ะ มาดูกันว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
ตัวอย่างก็เช่น เรื่องแรกค่ะ การรับสินบนหรือรับของขวัญนะคะ
ค่ะ
เช่น เราเป็นเจ้าพนักงาน รับเงินจากผู้มาติดต่อราชการนะคะ หรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่จัดซื้อแล้วไปรับของกำนัลตอบแทน
ก็ไม่ได้นะคะ
อืมค่ะเรื่องที่สองก็คือใช้อิทธิพลเป็นการเรียกผลตอบแทนในการใช้อิทธิพลในตำแหน่งหน้าที่เพื่อส่งผลที่เป็นคุณแก่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างไม่เป็นธรรมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวอย่างที่สามก็คือการใช้ทรัพย์สินของนายจ้างเพื่อประโยชน์ส่วนตนนะคะ ก็ได้แก่อย่างเช่นนะคะ การใช้รถราชการเคยมีกรณีมาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าใช้คอมพิวเตอร์ของทางราชการมาทำงานส่วนตัวเป็นต้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวอย่างที่สี่ใช้ข้อมูลลับของทางราชการ อันนี้ต้องบอกว่าน่ากลัวนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เช่นรู้ว่าราชการจะตัดถนน แล้วก็รีบชิงไปซื้อที่ดักหน้าไว้ก่อนนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มาถึงตัวอย่างที่ห้าค่ะ ก็คือการรับงานนอก อันนี้จะเห็นบ่อยมากนะคะ
ค่ะ
ก็ได้แก่การเปิดบริษัทหากินซ้อนบริษัทที่ตนเองทำงาน
อืม
เช่น เป็นพนักงานขายนะคะ ก็แอบเอาสินค้าตัวเองมาขายแข่ง หรือเช่นนักบัญชีนะคะ
ค่ะ
ที่รับงานส่วนตัวจนไม่มีเวลาทำบัญชีในหน้าที่ราชการ
โอ้ค่ะ
นะคะ แล้วก็ตัวอย่างสุดท้ายเลย ก็คือการทำงานหลังจากออกจากจากตำแหน่งนะคะ เป็นการไปทำงานให้ผู้อื่นหลังจากออกจากงานเดิม
ค่ะ
โดยใช้ความรู้นะคะหรืออิทธิพลเดิมมาชิงงานหรือเอาประโยชน์โดยไม่ชอบธรรมตัวอย่างก็เช่นการเอาความรู้ในนโยบายนะคะแล้วก็แผนของธนาคารชาติเนี่ยไปช่วยธนาคารเอกชนหลังเกษียณเป็นต้นนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็ถือเป็นตัวอย่างที่ดิฉันไปสืบค้นจากอินเทอร์เน็ตนะคะต้องบอกว่ายังมีอีกหลายเรื่องราวเลยค่ะคุณพัชรานท่านผู้ฟังคะ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนนี้แล้วก็แต่ละเรื่องนี่ต้องบอกเลยว่าอันตรายจริงๆค่ะ
ค่ะใช่แล้วค่ะเราก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่าเรื่องราวความเป็นมารวมถึงตัวอย่างของผลประโยชน์ทับซ้อนมีความเป็นมาเกี่ยวข้องกับการคอร์รัปชันไปแล้วทีนี้เราลองมาดูกันว่าสำนักงาน
ค่ะ
ป.ป.ช.ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตของชาติไทยเราได้มีมาตรการหรือกฎหมายใดมาเกี่ยวกับการดำเนินผู้ที่ทุจริตคอร์รัปชันอันเกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะมาดูกันเลยค่ะโดยมาตราหนึ่งร้อยค่ะแห่งกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเป็นบทบัญญัติที่อยู่ในหมวดเก้าว่าด้วยการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนบุคคลและส่วนรวมสาระสำคัญของมาตราหนึ่งร้อยมีด้วยกันสี่เรื่องใหญ่ๆด้วยกันค่ะคือ หนึ่ง ห้ามมิให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าเป็นคู่สัญญาหรือมีส่วนได้ส่วนเสียในสัญญาที่ทำกับหน่วยงานของรัฐที่เจ้าหน้าที่รัฐผู้นั้นปฏิบัติหน้าที่ในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งมีอำนาจกำกับดูแลควบคุมตรวจสอบหรือดำเนินคดีค่ะข้อที่สองห้ามมิให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นหุ้นส่วนหรือเป็นผู้ถือหุ้นในห้างหุ้นส่วนหรือบริษัทที่เข้าเป็นคู่สัญญากับหน่วยงานของรัฐที่เจ้าหน้าที่ของรัฐผู้นั้นปฏิบัติหน้าที่ในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งมีอำนาจกำกับดูแลควบคุมตรวจสอบหรือดำเนินคดีค่ะ ส่วนในเรื่องของข้อที่สามก็คือห้ามมิให้เจ้าหน้าที่ของรัฐรับสัมปทานหรือคงถือไว้ซึ่งสัมปทานจากรัฐหน่วยงานราชการหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือราชการส่วนท้องถิ่นหรือเข้าเป็นคู่สัญญากับรัฐหน่วยราชการหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือราชการส่วนท้องถิ่นอันมีสถานะเป็นการผูกขาดตัดตอนไม่ว่าจะทางตรงหรือว่าทางอ้อมหรือผู้ถือหุ้นในห้างหุ้นส่วนหรือบริษัทที่รับสัมปทานหรือเข้าเป็นคู่สัญญาในลักษณะดังกล่าวและประการสุดท้ายก็คือข้อที่สี่นะคะห้ามมิให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปมีส่วนได้ส่วนเสียในฐานะเป็นกรรมการที่ปรึกษาตัวแทนพนักงานหรือลูกจ้างในธุรกิจของเอกชนซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลควบคุมหรือตรวจสอบหน่วยงานของรัฐที่เจ้าหน้าที่ของรัฐผู้นั้นสังกัดอยู่หรือปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งโดยสภาพของผลประโยชน์ของธุรกิจเอกชนนั้นอาจขัดหรือแย้งต่อผลประโยชน์ส่วนรวมหรือประโยชน์ทางราชการหรือกระทบต่อความมีอิสระในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้นั้นค่ะ
ค่ะ นอกจากข้อห้ามเจ้าหน้าที่ของรัฐทั้งสี่ประการดังกล่าวข้างต้นแล้วนะคะ
ค่ะ
มาตรการร้อยก็ยังได้ห้ามรวมไปถึงการดำเนินกิจการของคู่สมรสของเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยนะคะ
ค่ะ
โดยให้ถือว่าเป็นการดำเนินกิจการของเจ้าหน้าที่ของรัฐ การขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลและประโยชน์ส่วนรวมนี้นะคะต้องบอกว่าถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่นานาประเทศเนี่ยเขาให้ความสนใจกันมากเลยนะคะ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ของรัฐมีผลประโยชน์ส่วนตัวแล้วอ่ะแต่ว่าไปใช้อิทธิพลจากอำนาจหน้าที่ของตนแหมดิฉันก็พูดติดพันเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะไปขัดกับประโยชน์ส่วนรวมเพื่อให้เกิดประโยชน์ส่วนตัวการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลและส่วนรวมเนี่ยจึงถือเป็นบ่อเกิดที่สำคัญที่สุดประการหนึ่งของการทุจริตคอร์รัปชันด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่ของรัฐตำแหน่งใดจะเป็นตำแหน่งที่ต้องห้ามมิให้ดำเนินกิจการตามมาตราร้อยนั้นน่ะนะคะก็จะต้องเป็นไปตามที่คณะกรรมการปปช.กำหนดโดยการประกาศในราชกิจจานุเบกษา ได้ได้กล่าวไปแล้วนะคะว่าในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็ได้มีการประกาศตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีไปแล้ว สิบเอ็ด ปี ซึ่งเราเคยมานำเสนอให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบไปแล้วนะคะต่อมาจึงได้มีการประกาศเพิ่มอีกสองตำแหน่งก็คือตำแหน่งผู้บริหารท้องถิ่นและรองผู้บริหารท้องถิ่น ซึ่งการประกาศกำหนดตำแหน่งเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ต้องห้ามมิให้ดำเนินกิจการตามมาตราร้อยแห่งกฎหมายปปช.ในครั้งนี้นะคะแม้ว่าจะมีเพียงสองตำแหน่งแต่ต้องบอกว่าครอบคลุมไปถึงบุคคลเป็นจำนวนมากนั่นเองค่ะ
ค่ะ และสำหรับบทลงโทษของมาตราหนึ่งร้อยนั้นก็คือ จริงๆแล้วต้องบอกว่าเมื่อเมื่อพูดถึงเรื่องของมาตราร้อยแล้ว ก็จะเกี่ยวเนื่องไปถึงการอ่าก็จะเกี่ยวเนื่องไปถึงมาตราหนึ่งร้อยสามที่พูดถึงการรับทรัพย์หรือประโยชน์อื่นใด โดยทำจรรยาคือการรับทรัพย์สินจากญาติพี่น้อง หรือจากบุคคลที่ให้กันในโอกาสต่างๆ โดยปกติค่ะขนบธรรมเนียมประเพณีหรือวัฒนธรรม หรือให้กันตามมารยาทที่ปฏิบัติกันในสังคม และรวมถึงมาตรา หนึ่งร้อยสามทับเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้กำหนดมาตรการการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานของรัฐไว้ด้วยค่ะ แต่วันนี้ต้องบอกว่าเวลาของเราค่อนข้างจะน้อยนะคะ เราจึงนำเสนอให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบกันเพียงเท่านี้ก่อน แล้วในโอกาสต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องราวความรู้เช่นนี้มาฝากกับท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะ
ค่ะเชื่อได้ว่าวันนี้นะคะท่านผู้ฟังต้องได้รับรู้รับทราบเรื่องราวของผลประโยชน์ทับซ้อนซึ่งเป็นกรณีหนึ่งของการทุจริตคอร์รัปชันนะคะแถมด้วยกฎหมายปปช.มาตราร้อยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องเกี่ยวเนื่องกันอีกหลายมาตราด้วยกันนะคะ
ค่ะ
นอกจากมาตราร้อยเนี่ยก็จะมีมาตราหนึ่งร้อยสามแล้วก็มาตราหนึ่งร้อยสามทับเจ็ดด้วย
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยท่านผู้ฟังก็บางท่านเนี่ยก็ยังสงสัยนะคะว่าจะไปอ่านได้ที่ไหนบอกเลยว่าตอนนี้เรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยรุดหน้าก้าวไกลนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เรามีแอปพลิเคชันด้วยนะคะเป็นแอปพลิเคชันกฎหมายปปช.มาตราร้อยและหนึ่งร้อยสามนะคะก็ท่านที่มีส่วนมากต้องบอกว่าทุกท่านเนี่ยใช้สมาร์ทโฟนอยู่แล้วนะคะก็เข้าไปที่
ค่ะ
App Store เลยค่ะแล้วก็พิมพ์คำว่า กฎหมายปปชมาตราร้อยและหนึ่งร้อยสามนะคะขึ้นมาเลยแล้วก็สามารถดาวน์โหลดเปิดอ่านได้เลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งแอปพลิเคชันกฎหมายปปชมาตราร้อยและมาตราหนึ่งร้อยสามนี้นะคะต้องบอกว่าเหมาะกับเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกตำแหน่งรวมไปถึงประชาชนทั่วไปนะคะท่านก็สามารถศึกษาได้ทุกที่ด้วยทุกเวลาด้วยนะคะโดยโปรแกรมนี้เหมาะสำหรับอุปกรณ์โทรศัพท์เคลื่อนแบบสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตนะคะซึ่งผู้ใช้งานก็สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วในแอปพลิเคชันเนี่ยก็ยังมีแบบทดสอบวัดความรู้ความเข้าใจในกฎหมายปปชมาตราร้อยและหนึ่งร้อยสามด้วยนะคะหากผู้ที่ทำแบบทดสอบสามารถทำคะแนนได้ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดก็สามารถรับใบประกาศนียบัตรได้ทันทีที่สำคัญก็ยังมีข่าวสารประชาสัมพันธ์ให้ได้ติดตามกันด้วยนะคะต้องบอกว่าสำนักงานปปชก็ได้นำเอาเทคโนโลยีเข้ามาเพื่อช่วยในการประชาสัมพันธ์เผยแพร่การป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะคะเทคโนโลยีก็ต้องบอกว่าทำอะไรให้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะทีนี้ก็มาทราบกันถึงเรื่องราวข่าวสารประชาสัมพันธ์กันบ้างดีกว่า
ค่ะ
วันนี้เรามีข่าวประชาสัมพันธ์มาฝากกับท่านผู้ฟังหนึ่งเรื่องด้วยกันค่ะก็คือเรื่องของการจัดกิจกรรมคัดเลือกรณรงค์คัดเลือกนะคะบุคคลต้นแบบด้านความโปร่งใสในการจัดซื้อจัดจ้างขององค์กรประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั่นเองค่ะโดยสำนักงานปปช ต้องบอกว่าริเริ่มโดยป้องกันการทุจริตภาครัฐวิสาหกิจและธุรกิจเอกชนนะคะได้จัดกิจกรรมรณรงค์ส่งเสริมการบังคับใช้ประมวลจริยธรรมด้วยการพิจารณาคัดเลือกบุคคลต้นแบบนะคะด้านความโปร่งใสในการจัดซื้อจัดจ้างขององค์กรประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทั้งนี้ก็เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ
ค่ะ
รวมถึงยกย่องผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริตยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมนะคะในการปฏิบัติงานในหน่วยงานรัฐวิสาหกิจซึ่งก็จะมีกำหนดในการเปิดรับสมัครเนี่ยตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะซึ่งการจัดกิจกรรมครั้งนี้ก็สืบเนื่องจากยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตระยะที่สองนะคะก็คือตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นเองค่ะภายใต้ข้อตกลงนะคะความร่วมมือหรือที่เราเรียกว่า เอ็ม โอ ยู นั่นเอง
ค่ะ
โดยกำหนดจัดให้มีการมอบใบประกาศประกาศเกียรติคุณบุคคลต้นแบบแก่ผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริตนะคะยึดหลักคุณธรรมจริยธรรมและประมวลจริยธรรมในการปฏิบัติงานซึ่งเป็นบุคคลที่ได้รับการคัดเลือกจากหน่วยงานรัฐวิสาหกิจที่เข้าร่วมทำบันทึกข้อตกลงกับสำนักงานปปชนะคะ
ค่ะ
จำนวน ห้าสิบห้า แห่ง ด้วยกันนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายรัฐวิสาหกิจเกิดความตื่นตัว แล้วก็ตระหนักถึงความสำคัญของการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม มีการจัดกิจกรรม เพื่อรณรงค์นะคะ ส่งเสริมการปลูกจิตสำนึกในความซื่อสัตย์สุจริตอย่างต่อเนื่อง และรวมถึงการขยายผลต่อไปนะคะ รวมทั้งเสริมสร้างการมีส่วนร่วมระหว่างหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และสำนักงาน ป.ป.ช. ในการขับเคลื่อนกิจกรรม ภายใต้ข้อตกลง ความร่วมมือในการป้องกันการทุจริต รวมถึงการจูงใจให้หน่วยงานรัฐวิสาหกิจนำหลักประมวลจริยธรรมไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานตามหลักธรรมาภิบาลบรรษัทภิบาลต่อไปนั่นเองค่ะ
ค่ะ ซึ่งคุณสมบัติของผู้รับเข้ารับการเสนอชื่อค่ะ หนึ่ง เป็นผู้ที่ปฏิบัติงานหรือกำกับดูแลในสายงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้างขององค์กรมาแล้วไม่น้อยกว่า สาม ปีค่ะ สอง เป็นผู้ที่ไม่เคยถูกกล่าวหาเรื่องร้องเรียนหรือถูกลงโทษทางวินัยหรืออาญา เว้นแต่กรณีกระทำโดยประมาทหรือละหุโทษ โดยที่ไม่ได้ทำให้องค์กรได้รับซื่อได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรงค่ะ แนวทางและขั้นตอนในการพิจารณาคัดเลือกบุคคลต้นแบบนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น หนึ่ง ให้ผู้บริหารสูงสุดของรัฐวิสาหกิจ เป็นผู้พิจารณาคัดเลือกบุคลากรในสังกัดที่มีคุณสมบัติครบถ้วน ตามเกณฑ์การพิจารณาของสำนักงาน ป.ป.ช. ในสองด้าน คือการประเมินด้านพฤติกรรม และการประเมินผลงาน โดยทำการคัดเลือกผู้แทนหน่วยงานละหนึ่งคนค่ะ เพื่อเสนอรายชื่อต่อสำนักงาน ป.ป.ช. สอง ให้ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อตามข้อหนึ่ง กรอกรายละเอียดในแบบฟอร์มเสนอรายชื่อ พร้อมเอกสารที่เกี่ยวข้อง ส่งให้ผู้บังคับบัญชาหน่วยงาน ลงนามรับรองตามลำดับขั้น และส่งถึงสำนักงาน ป.ป.ช. ภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นับวันที่ตาไปรษณีย์ประทับตาค่ะ สาม สำนักงาน ป.ป.ช. เป็นผู้พิจารณาตรวจสอบข้อมูลประวัติที่ผู้บังคับบัญชารับรอง และเอกสารประกอบที่ปรากฏโดยการสอบทานกับหน่วยงานของการกำกับดูแลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามหลักเกณฑ์ที่สำนักงาน ป.ป.ช. กำหนด ทั้งนี้ผลการพิจารณาของสำนักงาน ป.ป.ช. ให้ถือเป็นสิ้นสุดค่ะ สี่ ผู้ได้ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกให้ได้รับรางวัลบุคคลต้นแบบด้านความโปร่งใสในการปฏิบัติงานจัดซื้อจัดจ้างขององค์กรจะได้รับรางวัลเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติจากสำนักงาน ป.ป.ช. เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริตดำรงตนอยู่ในมาตรฐานคุณธรรมและจริยธรรมให้มีความภาคภูมิใจมีศักดิ์ศรีและยกย่องให้เป็นแบบอย่างที่ดีขององค์กรและสังคมค่ะ
ค่ะ ทั้งนี้หน่วยงานรัฐวิสาหกิจที่สนใจ ท่านก็สามารถเสนอรายชื่อเข้ารับรางวัล บุคคลต้นแบบ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะก็ยังมีเวลานะคะคุณพัชรานท่านผู้ฟัง
ใช่แล้วค่ะ
นอกจากนั้นท่านก็ยังสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักป้องกันการทุจริตภาครัฐวิสาหกิจและธุรกิจเอกชนที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง สอง แปด สอง แปด หก หก แปด ในวันเวลาราชการหรือว่าทางเว็บไซต์ก็ได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอ ซี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือง่ายที่สุดเลยท่านมีโทรศัพท์มือถือนะคะสมาร์ทโฟนอยู่ที่ตัวเองแล้วนะคะ
ค่ะ
ท่านก็สามารถกดโทรหาสายด่วนปปชหนึ่งสองศูนย์ห้านั่นเองค่ะเดี๋ยวทาง call center ก็จะโอนสายให้
ใช่แล้วค่ะ
นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นหลากหลายเรื่องราวนะคะทั้งเรื่องของสาระความรู้
ค่ะ
วันนี้เราก็ได้ทราบถึงกฎหมายปปชมาตราร้อยด้วยแล้วก็ได้ทราบถึงกรณีการทุจริตคอร์รัปชันในเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่ายังมีอีกหลายๆเรื่องราวที่เราอยากจะนำมาเสนอให้กับท่านผู้ฟังได้รับทราบกันก็คงจะเป็นในโอกาสต่อๆไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ต้องบอกว่า ทุกคนในประเทศเรานะคะก็สามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
รวมพลังปราบทุจริตภารกิจไทยทั้งชาตินะคะค่ะท่านก็ง่ายๆเลยท่านมองไปรอบๆตัวท่านท่านพบเจอการทุจริตคอร์รัปชันที่ไหนบ้างท่านก็ก๊อกก๊อกก๊อกเพราะว่าตอนนี้สำนักงานปปชมีทั่วทุกประเทศเอ้ยทั่วทุกจังหวัดทั่วประเทศนะคะค่ะท่านก็สามารถไปติดต่อจะมีเจ้าหน้าที่ให้บริการ
ค่ะ ค่ะ ทั่ว จังหวัด ค่ะ
ทุกที่ทุกจังหวัดเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะสำนักงานปปชก็ยังมี เพจนะคะเว็บไซต์ด้วยก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอ ซี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ท่านก็สามารถเข้าไป หาข้อมูลความรู้ที่นั่นได้ด้วยนะคะบางทีเราก็อาจจะบอกได้ไม่หมดทุกเรื่องนะคะแต่ว่าท่านอยากทราบเรื่องไหนท่านก็เข้าไปตรงเลย
ได้ ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อืม
นะคะท่านก็ไปดูได้เลย
ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยท่านก็สามารถมีส่วนร่วมในการติดต่อให้ข้อเสนอแนะนะคะกับเราได้ด้วยหรือว่ามีข้อเสนอแนะข้อร้องเรียนอะไรให้กับทางสำนักงานปปชท่านก็สามารถไปเข้าที่ เพจเฟซบุ๊กนะคะของสำนักประชาสัมพันธ์สำนักงานปปชก็พิมพ์ไปในช่องเลยนะคะค้นหาเพื่อนใหม่
ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งเพจก็คือกิจกรรมสัมพันธ์สำนักงานปปชก็พิมพ์คำนี้ลงไปได้เลยใน Facebook นะคะท่านก็สามารถติดตามเรื่องราวต่างๆทั้งกิจกรรมโครงการต่างๆนะคะของสำนักงานปปชได้ตลอดเวลานะคะแล้วก็วันนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ฟังคะสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่ต้องการจะเสนอแนะติชมหรือส่งเรื่องราวดีๆนะคะมาแบ่งให้กับเราแล้วก็ท่านผู้ฟังท่านอื่นๆได้รับทราบเนี่ยท่านก็สามารถส่งมาได้ที่รายการภารกิจพิชิตโกงส่งตรงมาที่สำนักงานปปชเลยดีกว่านะคะที่ที่อยู่สำนักประชาสัมพันธ์สำนักงานปปช เลขที่สามหกหนึ่งถนนนนทบุรีตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี หน หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ วงเล็บมุมซองนิดนึงนะคะว่า รายการภารกิจพิชิตโกงค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ รายการภารกิจพิชิตโกงก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ ดิฉันสิรินธรชุมวรธายี และคุณพัสรันอภิเอกปฐมต้องขอลาท่านผู้ฟังแต่เพียงเท่านี้แล้วนะคะ ก็ผู้ดำเนินรายการของเราก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ก็เป็นน้องพัสรัน เดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปก็จะเป็นคุณบุภาวันเช่นเดิมนะคะ
ค่ะ จะเป็น ค่ะ ค่ะ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ กับภารกิจด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตกับรายการภารกิจพิชิตโกงสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ้านจะสะอาดน่าอยู่ ต้องหมั่นกวาดเช็ดถูและช่วยกันดูแล
เมืองไทยจะสะอาดปลอดภัย ปราศจากการทุจริตคิดโกงชาติ คนไทยต้องหมั่นกวาดล้างและช่วยกันเฝ้าระวัง
แผ่นดินไทย สังคมไทย ปลอดภัยจากทุจริต คิดโกงชาติได้ หากคนไทยร่วมมือร่วมใจกันเฝ้าระวัง
รักชาติรักแผ่นดินหยุดโกงกินก่อนสิ้นชาติ
ร่วมเป็นหนึ่งในพลังแผ่นดิน ต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันเพื่ออนาคตของประเทศไทย
ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงาน ป.ป.ช.และสมาคมสื่อช่อสะอาด ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการภารกิจพิชิตโกง ผลิตรายการโดยสำนักประชาสัมพันธ์สำนักงาน ป.ป.ช. ท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังได้ทุกวันศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สถานีทั่วประเทศสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านประสบความสุขความสำเร็จในหน้าที่การงานสวัสดี